สวัสดีครับททบ 5 และ ASP นะครับขอนำคุณผู้ชมมาที่สนามกีฬาสมโภช700 ปีจังหวัดเชียงใหม่นะครับเพื่อชมการแข่งขันฟุตบอลรีโว่ไทยลีกครับเป็นเกมระหว่างเจ้าบ้านเชียงใหม่ยูไนเต็ดครับต้อนรับการมาเยือนของขอนแก่นยูไนเต็ดนะครับ
ผู้เล่นตัวจริงครับของทางเชียงใหม่ยูไนเต็ดกันนะครับ ไพโรจน์เอี่ยมมากครับเป็นผู้รักษาประตูครับขณะที่ขอนแก่นยูไนเต็ดวันนี้เนี่ยมาในระบบ 3-5-2 ครับ
เอาครับผู้ตัดสินให้สัญญาแล้วนะครับขอนแก่นยูไนเต็ดทีมเยือนครับในชุดสีเหลืองนะครับเป็นฝ่ายเขี่ยลูกเริ่มเล่นก่อนนะครับบุกจากขวาไปซ้าย เนี่ยครับยังถือว่ายังดักกันได้ดีนะครับ แนวรับ ทิ้งขึ้นหน้ามาที่เมลวิน จ่ายต่อให้กับสหรัฐเข้ามาในเขตโทษลูกนี้แหมฉวยโอกาสยิงเร็วเลยนะครับ ย้อนคืนหลังมาให้กับเพื่อน รับบอลต่ออีกครั้งหนึ่งครับกฤษพรหมใจทะลุช่องนี้ถือว่าได้ทำได้ดีเลยครับ จักริด เพิ่งจะได้สัมผัสบอลเป็นครั้งแรกครับจักริดพลพล อิฟซันเมโลยิงด้วยซ้ายก็ยังไปติดทางศิริศักดิ์
พวกเขาเนี่ยหวัง3คะแนนเลยครับเกมนี้
ออกมาสกัดนอกเขตโทษครับจีรวัตร แล้วก็ ปะทะกับคนนี้แหละครับ
ดูครับจังหวะที่ออกมาเตะลูกนี้ครับ ทางจิรวัฒน์เนี่ยโอ้โหเดี๋ยวต้องดูเลยครับจิรวัฒน์นี่ เป็นตัวหลักของทีมด้วยนะครับในตำแหน่งผู้รักษาประตูลงทุกนัดครับ
สหรัฐ ทิ้งยาวอีกครั้งครับให้กับเบลวินบอลมันก็ยังล้นไปเข้ามือทางจีรวัตร ต่ำมาทำเกมแล้วครับ โอ้เจอลุนสองลูกนี้ผู้ตัดสินให้ฟาวล์ครับ
ยัง 0-0 ดูจังหวะนี้ครับของทวินบุตรสมบัติจะลุยไปแล้ว เนี่ย
กรกฎนั้นอยู่ที่บอลนะครับจังหวะฟรีคิก เปิดเข้าไปในเขตโทษโอ้โห ไม่มีเพื่อนโฉบเข้ามาเลยครับจังหวะนี้
น้อยเลยครับตอนนี้ครบ 25 นาทีแล้วครับแล้ว ดูครับจังหวะนี้ขอนแก่นยูไนเต็ดลุยขึ้นมา
ยาเซียปินโตแทงทะลุช่องลูกนี้ถือว่าทำได้ดีเลยครับอิฟซันเมโลยิงลูกนี้โอ้โห ไม่ได้ครับเป็นโอกาสครั้งแรกของเขาครับแต่ยิงหลุดกรอบออกไป
ลูกนี้ของขอนแก่นยูไนเต็ดดูอีกครั้งครับให้มาแล้วอิฟซันเมโลแตะแล้วกดด้วยขวาลูกนี้ครับ จับซ้ายแล้วยิงลูกนี้แม่มีฉลับครับโอ้และคนนี้ครับ จิรวัฒน์วังทพันธ์เนี่ยนั่งลงไปแล้วครับ
ดูทรงแล้วนี่น่าจะไม่ไหวแล้วครับถ้าอาการแบบนี้นะครับจีรวัตร
เอาละครับกำลังจะลงมาแล้วครับ จิรัตน์นาคชำนาญ ในการเซฟพาขอนแก่นยูไนเต็ดเนี่ยเลื่อนชั้นมาสู่ไทยลีก 1 ในฤดูกาลนี้ครับ
ฟอร์ม 4 นัดหลังในลีกของขอนแก่นนี่ถือว่ากำลังดีเลยนะครับแพ้ไปเพียงเกมเดียวเท่านั้นครับในเกมที่ออกไปเยือนเชียงราย ใหญ่อย่างโจชัวกอมเมนก็เติมเกมขึ้นมาครับ เปิดเข้าไปในเขตโทษจังหวะนี้ ยังเตะทิ้งไปได้ครับเอฟซัน ดึงบอลลงมา
ไปแต่ว่าก็ไม่มีอะไรแล้วโอ้โหกลับมานี่ได้ซัดเลยครับ จังหวะยิงครับ
เป็นทางสารัชกัญญาโรจน์ครับภาพตัดกลับมา จักริด โอ้ยลูกนี้แหม ต้องระวังครับ กรกฎถือว่าเข้าหนักจริงๆครับ
ดูครั้งครับบอลลอยอยู่แล้วพลากรเอาหัว แต่ว่ากรกฎยกเท้ามาแต่ไกลเลยครับ
พลากรแต่สุดท้ายก็ไม่รอดแล้วครับ มาชมเกมกันต่อครับในช่วงครึ่งหลังนะครับ เชียงใหม่เป็นฝ่ายเคลียร์ลูกเริ่มเล่นก่อนครับโอ้ทิ้งยาวครับจังหวะแรก นะครับพยายามที่จะดึงตัวผู้เล่นของเชียงใหม่ครับจักริดได้บอล หลุดมาถึงอิฟซันใช้ความเร็วลูกนี้ดีดเรียบร้อยเลยครับโอ้โหเป็นจังหวะครั้งแรกของเขาครับในช่วงครึ่งหลังและก็ทำได้ครับอิฟซันเมโลยิงประตูขึ้นนำให้กับขอนแก่นยูไนเต็ดไปแล้วครับ
โอ้โหเป็นประตูที่8ครับของอิฟซันเมโลครับ หลุดเข้าไปครับแล้วก็ดีดลูกนี้สวนตัวผู้รักษาประตูเข้าไปไม่เหลือครับดูอีกครั้งครับจังหวะนี้สกัดกันไม่ดีครับบอลทะลักมาถึงอิฟซันเมโลแล้วยิงสวนตัวไพโรจน์เอี่ยมมากเข้าไปเลยครับ ดูครับดีดลูกนี้ นี่ครับ ดีดแล้วไม่เหลือเลยครับเป็นสกอร์ให้กับทีมเยือนออกนำก่อนแล้วครับ1-0ครับขอนแก่นยูไนเต็ด
ยาเซียปินโตจับยาวไปอีกหน่อยครับจังหวะนี้ บอลหลุดมาถึงอิฟซันเมโล ลุยขึ้นหน้ามาครับออกทางขวาน้ำหนักถือว่าดีเลยเปิดเข้ามาลูกที่ชาร์จโอ้โหไม่ได้ประตูครับ จักริดพลพลครับโอ้โหยิงออกไปแบบน่าเสียดายจริงๆแล้วมีอาการบาดเจ็บด้วยนะครับ
โอ้โหเดี๋ยวดูครับจังหวะขึ้นมาลูกนี้ครับพลากร ถวายพานให้แล้วครับโอ้โหแต่ว่าจังหวะล้มตัวยิงเนี่ยครับ ของจักริดไม่ได้ประตูที่2ครับ แต่ที่น่าเป็นห่วง
เชียงใหม่ยูไนเต็ดขึ้นมาอีกครั้งหลบไปได้สวยครับลูกนี้กรกฎเปิดตบมาโอ้โหจับบอลจังหวะแรกไม่ดีแล้วลูกยิงเข้ามาก็ไม่ได้ประตูครับ โอ้โหลูกยิงของสารัชกัญญาโรจน์ครับบอลมันถือว่า
บ้างแล้วครับ ทางเชียงใหม่ดูครับหักไปลูกนี้ทวินข้ามแล้วบอลเนี่ยโอ้โหเลยมาถึงสารัตครับ ลูกเปิดจากทางซ้ายของกรกฎครับแต่ว่าแม่
เปิดเข้ามาครับลูกนี้ต้องชกออกไปก่อนครับ และยิงเลยครับเอสคูเดโล ลงมาใหม่นะครับ นี่ครับทิ้งเข้ามาในเขตโทษต้องชมเลยครับที่รัฐที่ออกไปตัดบอลได้ จ่ายขึ้นหน้ามาก็ไปติดทางปานเดชา แต่ขนาดเส้นได้สวยเลยครับให้กับอิฟซัน แต่หลุดไปแล้วลูกนี้มีโอกาสเข้าไปในเขตโทษเปิดย้อนกลับมาลูกนี้เรียบร้อยครับโอ้โห จักริดพลพลทำได้ครับยิงประตูที่2ให้กับขอนแก่นยูไนเต็ดตอนนี้ทิ้งห่างเจ้าถิ่นไปแล้วครับ
ดูครับจังหวะขึ้นมาของอิฟซันเมโลครับ เอาชนะทางด้านของเอฟซันได้แล้วจ่ายมาแบบนี้ก็ไม่เหลือครับ โอ้ต้องชมความสามารถเฉพาะตัวของอิฟซันเมโลครับ แล้วหักมาตรงนี้แม่ ก็ไม่มีปัญหาครับ จังหวะเข้า tap in แบบนี้ก็ไม่เหลือครับ2-0ไปแล้วครับขอนแก่นยูไนเต็ดบุกมานำเชียงใหม่ยูไนเต็ดครับ
อิฟซันเมโลครับ ยิงหนึ่งใจหนึ่งครับโอ้สะใจเลยครับทางคาร์ลอสเอดูอาโดซันครับไขว้ต่อให้กับเพื่อนสวยด้วยครับจังหวะนี้ ปรากร ขึ้นมาแล้วทางขวามีอิฟซันทางซ้ายมีจักริดครับจักริดมีโอกาสเข้าไปในเขตโทษจังหวะนี้ล็อกเข้าขวาแล้วก็ยิงครับยังไปติดเซฟครับต้องเตะทิ้งไปก่อนครับทางเอฟซัน
โอ้โหดูครับตัวเองครับ ดูอีกครั้งครับ ให้มาลูกนี้แล้วจักริดหลอกลูกนี้โอ้โหหลังหักเลยครับแต่ยิงจังหวะนี้เนี่ยไม่ได้ประตูครับ
สีเหลืองพรึบเลยครับ บริเวณหน้าเขตโทษ จะไปเองสุรวิทย์ จะได้เปิดหรือไม่เปิดกลับมาก็มงทิ้งออกมาบอลหลุดมาถึงเมลวินโอ้โห มีโอกาสได้ยิงเหมือนกันครับแต่มันโดนไม่เต็มครับจังหวะนี้
ผิดหวังครับดูอีกครั้งครับเปิดมาโมงสกัดไม่ดีครับมาเข้าทางเมวิน นี่ครับเป็น ทางด้านของ
ของศิริศักดิ์ เปิดขึ้นหน้ามาเอ้าไปปล่อยให้บอลตกพื้นครับมีโอกาสได้ควบมาแล้วครับโอ้ต้องชมทางธีรัตน์เลยครับ อ่านเกมได้ดีครับจังหวะตัดลูกนี้
โอ้การเสียจิรวัตรไปในช่วงต้นเกมนี่ ต้องบอกว่าถึงนาทีนี้นี่ไม่มีผลเลยนะครับธีรัตน์เองลงมาก็ทำหน้าที่ได้อย่างยอดเยี่ยมครับ
มงคืนมาลูกนี้เอเลฟต้องพยายามมงทิ้งออกมาก่อนครับโอ้โหโจชัวกาเมน จ่ายทะลุให้กับคับฟ้าออกมาทางซ้ายที่ศาสนพงศ์ เปิดเข้าไปในเขตโทษครับลูกนี้ยังไงได้หรือไม่ครับโอ้โหยิงผิดจังหวะไปครับ โอ้โหยังไม่ได้ประตูตีไข่แตกครับเจ้าถิ่น
ดูอีกครั้งครับจังหวะเปิดของศาสนพงษ์เข้ามาตรงนี้แล้ว นี่ครับบอลขุกขิกมาเข้าทาง
หลุดขึ้นมาลูกนี้ยังไงครับโอ้โหออกไป เล่นบอลนอกเขตโทษแบบนี้น่าจะโดนใบเหลืองครับทางธีรัตน์เนี่ยครับผู้ตัดสินควักออกมาให้เลยครับ โอ้โห
แตะหนีไปแล้วครับดูครับความเร็วของภูนศักดิ์แตะหนีไปแล้วครับจะได้ลุ้นประตูแต่ว่า โดนเหนียวไว้นี่ครับต้องยอมเลยครับธีรัตน์ ดูว่าไปรวบขาของภูนศักดิ์ไว้อย่างนี้ครับ น่าจะมีสัญญาณครับจากห้อง VAR ครับ
เป็นการเช็คนะครับใบแดงนะครับ อาจจะมีการแก้ไขหรือไม่ครับ
นั่นแหละครับ จังหวะแบบนี้ แต่ว่าก็ต้องดูแหละครับอยู่ที่ดุลพินิจของผู้ตัดสินแล้วครับตอนนี้
ก็อาจจะเห็นต่างกับทางผู้ตัดสินจากห้อง VAR ครับ เลยต้องออกมาดูเองเลยครับทางคุณวิศเวชนะครับ มีการเรียกไปแล้วน่าจะมีการยกเลิกใบเหลืองเลยครับ
เอาละครับ ไม่น่าจะรอดแล้วครับแบบนี้
เนี่ยครับยกเลิกใบเหลืองแล้วก็น่าจะเปลี่ยนเป็นใบแดงครับให้กับทางผู้รักษาประตูของขอนแก่นนะครับ ก็รับใบแดงไปครับธีรัตน์ตั้งชำนาญ
แม่จังหวะเมื่อสักครู่นี้ก็ต้องยอมรับเลยครับ นี่แหละครับ
แม่เป็นทาง <laughs> ยาเซียปินโตนะครับลงสนามไปครับยาเซียปินโตครับ วิ่งเข้ามาแล้วยิงเลยครับโอ้โหมงสกัดไปได้ครับทางเอเลฟ
ดูอีกครั้งครับศาสนพงศ์โยนมาลูกนี้ครับแม่กึ่งยิงกึ่งผ่านแล้วครับ
ถ้าเอเลฟไม่มงนี่ยาเซียปินโตก็มีโอกาสได้ชกบอลทิ้งเลยครับเปิดเข้ามาอีกครั้งหนึ่งครับเพื่อนก็ช่วยสกัดออกมาครับยังไม่พ้นอันตรายนะครับสหรัฐเปิดเข้าไปในเขตโทษมีโอกาสได้โมงครับศิริศักดิ์บอลมันไม่เข้ากรอบ อิฟซันครับดีดต่อให้กับเพื่อนถึงบอลก่อนด้วยครับแม่มีโอกาสขึ้นมาแล้วครับออกทางขวาให้กับอิฟซันเมโลหลุดเข้าไปในเขตโทษลูกนี้โยกเข้าซ้ายจ่ายต่อให้กับเพื่อนโอ้โหเข้ามาไม่ถึงบอลครับทาง
แล้วก็เรียบร้อยครับหมดเวลาการแข่งขันครับ เชียงใหม่ยูไนเต็ดครับเปิดบ้านแพ้ทางด้านของขอนแก่นยูไนเต็ดไป0-2ครับ